เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูง เหมือนหนึ่งยุงมีดีที่แววขน ถ้า ใจต่ำก็เป็นได้เพียงแต่คน ย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมา ใจสะอาดใจสว่างใจสงบ ถ้ามีครบควรเรียกมนุษย์สา เพราะพูดถูกทำถูกทุกเวลา เปรมปรีดาใจเป็นสุขทุกคืนวัน ขอเจริญพรคนดีที่น่ารักทั้งหลาย แม้หลังจากที่หยุดไปนานรู้สึกว่าบรรยากาศจะเงียบเหงามากเลยทุกคนอยากฟังธรรมะอย่างมีความสุขไหม อยากนะทุกคนอยากมีความสุขเขาบอกว่าความสุขเกิดขึ้นได้ด้วยการ ยิ้มไหว้ทักทายคนไทยคนเราเมื่อพบกันครั้งแรกก็ยิ้มให้กันถ้ารู้จักเป็นบุคคลที่เราควรเคารพเราก็ไหว้ยกมือไหว้ ถ้าเป็นคนสนิทสนมกันมากเลยรู้จักกันมาก่อนก็ทักทายหรือไม่รู้จักเราก็ทักทายได้แล้วความสุขก็จะเกิดขึ้นได้วันนี้ทุกคนยิ้มหรือยัง ยิ้มแล้วใครยิ้มแล้วบ้าง ไหนส่งยิ้มให้พระอาจารย์ดูหน่อย ยิ้ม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 ให้พระอาจารย์ดูหน่อย โอ้ทุกคนยิ้มน่ารักมากเลยยกเว้นคนที่ไม่ยิ้มนะคนที่ไม่ยิ้มบางคนหน้าบูดตั้งแต่เช้าเลยตื่นมาตั้งแต่นอนโอ้โหหลังจากอยู่เรียนไปนาน 3-4 วันไม่อยากจะลุกเลยวันนี้มาเรียนวันนี้คุณแม่ปลุกคุณพ่อปลุกคุณพี่ปลุกตะโกนเรียกแล้วเรียกอีกไม่อยากจะลุกพอลุกมาหน้าบูดหน้างอเลยเดินออกจากบ้านมาก็บูดเดินมาลำพังก็บูดมาถึงโรงเรียนก็บูดโอ้โหดีนะบูดถ้าบูดนานๆไปไม่เกินเที่ยงวันนี้อาจจะเน่าได้นะเพราะฉะนั้นทุกคนไม่บูดทุกคนยิ้มได้ถ้ายิ้มไม่ออกพูดคำว่า เป๊ปซี่สปาเกตตี้ เป๊ปซี่สปาเกตตี้ หรือพูดยาวไปยากจังเลยเอาง่ายๆ14เซ็กซี่ ปวดขี้ ไม่มีใครปวดขี้นะ แต่บางคนพระอาจารย์บอกให้พูด14ไม่อยากจะพูดรู้กว่าพระอาจารย์อีกพูด15โอ้โห15นี่หน้าตามันจะตรงข้ามกับ14มากเลยนะพูดพร้อมกัน14 เป๊ปซี่ สปาเกตตี พวกเราออกเสียงชัดเจนมากเลยนะรู้สึกว่าพูดชัดกว่า14บางคนจิบชี มีไหมจิบชี กางเกงเปียกหมดเลยไม่มีนะ เอาวันนี้พระอาจารย์ก็ มีสาระธรรมมาฝากหลังจากที่บางคน เป็นคนชอบขี้โกรธมีใครชอบโกรธจังเลยมีไหม โกรธมีใครโกรธเวลามีคนทำไม่ถูกใจนิดๆหน่อยๆโกรธ ไม่พอใจโกรธไม่ถูกใจโกรธมีไหมยกมือให้ดูหน่อย รู้สึกว่าจะมีน้อยนะส่วนมากแล้วไม่โกรธนะเอามีใครไม่โกรธแล้วก็วันนี้ สัปดาห์ที่แล้วที่ผ่านมาไม่เคยโกรธเลยไม่เคยโกรธเลยมีไหม ไม่เคยโกรธเลยเอาตรงนี้มีอีกยังดีหน่อย เอามีใครวันนี้โกรธรู้สึกโกรธตั้งแต่เช้าเลยไม่พอใจมีไหมโกรธตั้งแต่เช้าเลยโกรธโอ้โห โกรธตั้งแต่ก่อนตื่นนอนเลยมีไหม ไม่มีนะตื่นนอนมาก็โกรธ โอ้ ทำไมเราถึงโกรธเพราะอะไร เพราะอะไรเราถึงโกรธรู้ไหม เพราะว่าไม่พอใจ รู้สึกยังไงรำคาญไม่พอใจลำบากใจทุกข์ใจ เราถึงโกรธใช่ไหม พระพุทธเจ้าบอกว่าเหตุผลแห่งความโกรธย่อมไม่มี ก็คือไม่มีเหตุผลใดที่เราจะโกรธนะเช่นบางคนโกรธให้คุณแม่โกรธให้คุณพ่อโกรธให้พี่โกรธให้น้อง ถามว่าเหตุผลนั้นสมควรไหม ไม่สมควรนะเพราะว่าพระพุทธเจ้าบอกเราแล้วว่าเหตุผลแห่งความโกรธย่อมไม่มีมีบุคคลคนหนึ่งเขาบอกไว้ว่าโกรธคือโง่โมโหคือบ้า ไม่โกรธดีกว่าจะไม่บ้าและไม่โง่เราจะสังเกตเห็นคนโกรธทุกครั้งที่คุณโกรธดูเป็นคนเหมือนคนดีหรือคนบ้า คนบ้าแล้วอยากเข้าใกล้ไหม ไม่อยากเข้าใกล้น่ารักหรือน่ากลัว น่ากลัวนะคนโกรธเพราะฉะนั้นเวลาเราโกรธแล้วครับคนอื่นอยากเข้าใกล้เราไหมไม่อยากเข้าใกล้ เวลาเราโกรธให้พี่โกรธให้น้องโกรธให้เพื่อนโกรธให้คุณพ่อคุณแม่ ท่านจะรักเราไหมคนอื่นจะรักเราไหม ไม่น่ารักเลยนะเพราะฉะนั้นเราจะเอาชนะความโกรธได้อย่างไร เมื่อมีคนมาทำร้ายเรา เราไม่พอใจ เราจะมีวิธีเอาชนะความโกรธนั้นได้อย่างไร บอกเขาว่าไม่ทำอย่างนั้นอย่างนี้แสดงว่าเราก็ยังมีความรู้สึกโกรธอยู่ใครมีความวิธีแตกต่างจากนี้ไหมเวลาเรารู้สึกโกรธโกรธให้คุณแม่โกรธให้คุณพ่อ โกรธให้เพื่อนเราจะทำยังไง เราจะทำยังไงครับ เดี๋ยวถามคนข้างหน้าดีกว่า คุยกันเฉยเลย เอาถามคนนี้ดีกว่าเมื่อเรารู้สึกโกรธเอาหัวหน้าเลยเมื่อเรารู้สึกโกรธเราจะทำยังไงครับ คำตอบมาแล้วนะครับได้ยินไหม ไม่ได้ยินเพราะเขาตอบว่าไม่รู้ นะ ตอบดีมากหลายคนก็คงจะตอบแบบนี้วิธีเอาชนะความโกรธง่ายๆนะถ้าทุกครั้งที่เรารู้สึกโกรธไม่พอใจ เราก็ มีสติรู้เท่าทัน และก็แผ่เมตตาให้เขา แผ่เมตตาให้เขาว่าสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายขอให้เขาเป็นสุขเป็นสุขเถิดเมื่อเราแผ่ความสุขแผ่เมตตาให้เขาก็คือเราไม่โกรธนะพระพุทธเจ้าบอกว่า จงเอาชนะความ โกรธด้วยความไม่โกรธเอาชนะความไม่ดีด้วยความดีเอาชนะความตานีด้วยการให้ เพราะฉะนั้นเวลามีคนโกรธเราไม่โกรธตอบนะเราแผ่เมตตาให้เขามีสติรู้เท่าทันอารมณ์เราว่าโกรธแล้วก็กำหนดโกรธน้องโกรธน้องโกรธน้องไม่โกรธน้องแล้วก็ยิ้มส่งยิ้มออกมาหายใจเข้าลึกๆอย่างนี้หายใจออกยาวๆเราก็จะไม่โกรธนะทุกคนประนมมือขึ้น ใครว่าได้ ว่าพร้อมกันเอาว่าตามพระอาจารย์ก่อนดีกว่า โกรธคือโง่ โมโหคือบ้า ไม่โกรธดีกว่า จะไม่บ้าและไม่โง่ โกรธให้เขา เหมือนจุดไฟเผาตัวเอง ใครจำได้แล้วว่าพร้อมกันโกรธคือโง่ โมโหคือบ้าไม่โกรธดีกว่าจะไม่บ้าและไม่โง่ โกรธให้เขา เหมือนจุดไฟเผาตัวเองโอ้โหทุกคนสุดยอดมากใครจำได้แล้วสองคนขอสองคนใครจำได้ ออกมาเลยครับ จำได้ เอาฟังนะฟังไง
โกรธคือโง่ โมโหคือบ้า ไม่โกรธดีกว่า จะได้ไม่โง่และไม่บ้า โกรธให้เขาเหมือนจุดไฟเผาตัวเอง
โอ้สุดยอดเลยปรบมือให้ด้วย พระอาจารย์ไม่ได้บอกนะพระอาจารย์ใบ้ให้เฉยๆพระอาจารย์ทำปาก เขาพิมพ์เหมือนแต่เขาจำได้นะเพราะฉะนั้นเรามาพิสูจน์คนที่สองเลยว่าคนที่หนึ่งจำได้จริงหรือเปล่ารับรางวัลนะครับรับไปเลยหนึ่งถุงนะไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรแต่ไม่ใช่ระเบิดนะ เอามาฟังคนที่สองว่าจะจำได้ไหมเด็กชายณัฐวุฒินะครับ
โกรธคือโง่ โมโหคือบ้า ไม่โกรธดีกว่าจะได้ไม่บ้าและไม่โง่ โกรธให้เขาเหมือนเผาไฟ เอ๊ะ เหมือนจุดไฟเผาตัวเอง
โอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับสาธุให้เพื่อนด้วยสาธุมารับรางวัลด้วยครับพระอาจารย์เชื่อว่าหลายคนก็คงจำได้ทุกคนจำได้หมดนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เอาคาถานี้ไปท่องไว้ทุกครั้งที่เรารู้สึกโกรธไม่พอใจนะเราท่องคาถานี้เลยว่าพร้อมกันโกรธคือโง่โมโหคือบ้า ไม่โกรธดีกว่าจะไม่บ้าและไม่โง่ โกรธให้เขา เหมือนจุดไฟเผาตนเองโอ้โหสุดยอดมากเลยนะขออนุโมทนากับทุกคนด้วยที่ตั้งใจฟังและก็ตั้งใจจำนะจำไว้ ดีกว่าจดแต่ถ้าจำไม่หมดก็จดไว้ดีกว่าจำหลังจากนี้ถ้าจำไม่หมดก็ไปจดไว้แต่ทางที่ดีนะเราจำแล้วเราต้องเอาไปใช้ด้วยนะไม่ใช่จำเฉยๆรู้เฉยๆแล้วก็ปล่อยไม่ใช่เอาบอกว่าเรียนรู้เรียนจำเรียนทำเรียนแก้ไขแล้วชีวิตของเราก็จะได้รับการพัฒนาวันนี้ก็ขออนุโมทนากับทุกคนนะขอให้บุญกุศลส่วนนี้จากการสดับรับฟังสิ่งที่เป็นประโยชน์ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลมารวมกันเป็นตบะเดชะพระวปัจจัยขอให้พวกเราทุกคนได้รับแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การศึกษาเล่าเรียนไม่เจ็บไม่ป่วยไม่เจ็บไม่จนด้วยกันทุกท่านทุกคนเลย